มาดูคอนโดห้องสวยย่านลาดพร้าวในราคาสบายกระเป๋าแถมยังใกล้กับเอ็มมาชิลาดพร้าว101แค่750เมตรและใกล้ตลาดนัดมหาไทยเพียงแค่1.9กิโลเมตรและที่นี่คือโครงการซิตี้วิลล่าที่อยู่ซอยลาดพร้าว130าบอกเลยว่าสถานที่ทั้งหมดที่กล่าวไปสามารถเลือกพี่วินใต้โครงการนั่งไปได้เลยสบายสุดๆซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นไฟเอสเจเขาต้องตกแต่งให้อย่างจัดเต็มไม่ว่าจะทั้งความสวยงามและคุณภาพของเฟอร์นิเจอร์อย่างดิจิตอลดอล็อกระบบล็อกแบบ5ชั้นอันนี้มั่นใจในความปลอดภัยได้เลย และตู้วางทีวีจากเคคอนเซ็ปต์แบรนด์ชั้นนำมีมาตรฐานและยังไม่พอนะเพราะไฟเอเซ็ตเขาลือกระเบื้องใหม่เปลี่ยนเป็นกระเบื้อง SPC ที่ทนทานและกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังกันลาไฟอีกด้วยและทุกคนดูบรรยากาศห้องนอนงานผานังกับไฟดาวไลท์คือสวยงามมากเหมือนอยู่โรงแรม5าดาวเลยและที่สําคัญไฟดาวไลท์ของเขายังเป็นแบบถนอมสายตาและห้องนี้ก็มีแอร์มาให้1ตัวปลายเตียงจะมีตู้เสื้อผ้าที่มีกระจกในตัวส่วนโซนระเบียงก็ติดผ้าม่านสองชั้นกัน UV ให้เรียบร้อยต้องยอมรับเลยว่าไฟเอเซ็ตเขาใส่ใจจริงๆ เพราะถ้าใครไม่เคยใช้ผ้าม่านสองชั้นกัน UV อยากแนะนํามากๆเขาบอกเลยว่าชีวิตเพื่อนๆจะดีขึ้น3 0 0มองออกไปจะเห็นวิวส่วนกลางที่เป็นสระว่ายนะ้ำและโซนนี้ก็ติดตะข่ายกันนกให้เรียบร้อยไปดูห้องน้ํากันบ้างห้องน้าที่นี่จะอยู่ติดกับประตูทางเข้าห้องเลยซึ่งเขามีสุขภัณฑ์ไม้ครบไม่ว่าจะอ่างล้างหนะ้าโถสุขภัณฑ์และ่วนชาวด้านในเขาก็แถมเครื่องเทาน้าอุ่นให้หนึ่งเครื่องด้วยนะซึ่งเหมาะกับอากาศตอนนี้มากส่วนกลางที่นี่มีสระว่ายน้ําที่น่าใช้งานใครสนใจห้องนี้ต้องทักไฟเอส